เดี๋ยวที่ให้ทดสอบ เอาไปใช้ว่ายังไงเดี๋ยวที่บ้านลูกๆก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่
ภารกิจนะครับท่านก็ได้มอบหมายให้ท่านธวัช จรัสวรพัฒน์ครับท่านนายอำเภอเชียงคำนะครับเป็นประธานในพิธีวันนี้นะครับ
ก็ขอขอบคุณทางมูลนิธิ ซี.ซี.เอฟ นะครับที่ให้โอกาสได้มานำเสนอนะครับ กิจกรรม
จนถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับ ในส่วนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้
เรียนจบปุ๊บมันจะมีงานรองรับทันที ค่าใช้จ่ายนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะเราบอกก่อนว่าไปโรงเรียนเรียนก่อน
จุดธูปเทียนบูชาค่ะ
เรียน ท่านพิสุทธิศักดิ์ ธรรมวุฒิสุขปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มทะเบียนและบัตร
และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินงานในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็น สมควรแล้วกระผมขอเปิดโครงการแนะแนวอาชีพเพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกของงานหรือตลาดนัดแนะแนวอาชีพขอขอบคุณครับ
ระหง เอื้องพึ่งเอื้องสะ บ้านอยู่ในดง
จะมีคุณครูกับนักเรียน รออยู่ที่บูธนะครับ น้ำได้นะครับ เปิดตู้สีน้ำเงินได้
พัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเนาะหรือว่าจะไปฝึกเสาร์อาทิตย์อย่างเนี้ยมันก็จะแนะนำเขาว่าตรงนี้คำนวณจะได้อันนั้นคือปลีกย่อยอยู่ข้างในเวลาเขาไปฝึกจริงๆ
คนนะครับ
ท่านค่ะถ้าใกล้ๆกับได้ค่ะ
เรียนเชิญเลยค่ะ
ขอก็ ข้อมูลการศึกษาต่อนะคะในอนาคต นอกจากการแนะนำอาชีพในวันนี้นะคะ เรายังมีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มทักษะอาชีพในโรงเรียนนะคะ ที่ทางมูลนิธิ CCF
การโรงแรม
ผมนึกภาพย้อนหลังไปแต่ก่อนเหมือนจะหุ่นจีสักคนน่ะ
ศูนย์ราชการจะอยู่
ใจเราผิวดีผิวพรรณดี ก้อนเดี๋ยวไหนก็พอ
ก็20 บาทครับ
ก้อนสาวบาทบ่ได้ครับเดี๋ยวจะท่านนายก
คัดแล้วขาว
ครับก็ น้ำมินนี้จะมีหลายซุ้มนะครับ ซุ้มแรกนะครับจะเป็นการจำหน่ายผักปลอดสารพิษสร้างสรรค์นะครับโรงเรียนวัดน้ำมินนะครับทำมา นานในประชุม งานอบรมนะครับฝากที่โรงเรียนน้ำมินได้นะครับจะได้เตรียม สินค้าให้พร้อมสำหรับ ผู้ก็จะมีโต๊ะ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์
โดยมีคณะ
นะครับราคาไม่แพงนะครับ
วิทยาลัยเทคนิคเชียงคำมีการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด
เชียงคำ
5 สาขาวิชา ได้แก่
เป็นแบบบทนี้
1. ศึกษา คิดเป็น ทำเป็น เน้นคุณภาพ
สวัสดีค่ะ จากโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ราชจันทร์ค่ะ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียน เอกชนนอกระบบประเภทวิชาชีพนะคะ
1
มีการเรียนการสอนในเรื่องของวิชาชีพต่างๆนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารแล้วก็เป็นนวดนะคะ
ทดสอบชื่อ1 2 3 4
มีทั้งหมดด้วยกัน
พัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดเชียงรายได้เลยนะคะไม่ไกลจากเรานะคะอยู่ และที่สำคัญนะคะเขาเรียนฟรีค่ะ สมัครฝึกอบรมอาชีพฟรี